เดือด อ้างเป็นทีมงาน โพสต์เซ็งดูดซ่วมให้อากาเซ่ แบมแบมGOT7โพสต์ตัดพ้อ อากาเซ่เดือด เจอคนอ้างตัวเป็นทีมงานคอนเสิร์ต พูดไม่ดีถึงแบมแบมGOT7และแฟนคลับ ลั่นแรง ปีหน้าไม่เอามาเล่นคอนเสิร์ตแล้ว คนเยอะเกิน เจออากาเซ่สวดยับ จนต้องโพสต์ขอโทษ กลายมาเป็นอีกหนึ่งแฮชแท็กที่ร้อนแรงที่สุดใน Twitter ณ ขณะนี้สำหรับแฮชแท็กห้องท้ายบ้าน เมื่อมีบุคคลหนึ่งที่อ้างตัวเป็นทีมงานคอนเสิร์ตได้กล่าวถึงแบมแบมGOT7หรือว่าแบมแบมกันพิมุกภูวกุลในเชิงต่อว่าที่ทำให้แฟนคลับรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก โดยบุคคลดังกล่าวได้คอมเมนต์ตอบคำถามจากแฟนคลับไว้หลายข้อความ เช่น มีคนบอกว่าอยากให้แบมแบมมาอีกในปีหน้า บุคคลดังกล่าวก็ตอบกลับว่าปีหน้าไม่เอาแบมแบมมาแล้ว คนเยอะเกิน และพี่ชายเขาจ้างมาครับ ทั้งยังยกศิลปินคนอื่นมาเปรียบเทียบกับแบมแบมอีกด้วย นอกจากนี้มีคนขอดูเบื้องหลังความยิ่งใหญ่อลังการของงาน บุคคลดังกล่าวก็ตอบกลับไปว่าไม่ได้ถ่ายเลยครับ ไม่ว่างเลยครับ คอยดูแลดูดซ่วมให้อากาเซ่อยู่ครับ ซึ่งก็เหมือนยิ่งสุมไฟให้ดราม่าขึ้นไปอีก และเมื่อถูกแฟนคลับเข้าไปติง คู่กรณีก็มีการโพสต์ขอโทษ แต่แฟนๆก็รู้สึกว่าไม่จริงใจ เพราะรูปที่นำมาโพสต์เป็นรูปของโจ๊กเกอร์ พร้อมกับข้อความระบุว่า เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าแซวเล่น กราบ และต่อมาทางคู่กรณีก็โพสต์ขอโทษอีกครั้ง ระบุว่าขอโทษผู้ที่เกี่ยวข้อง ไม่รู้จะขอโทษยังไง และก็เพิ่งรู้ว่าไม่ควรแซวเล่น เพราะมันไม่ตลก ขอโทษแฟนคลับครับ กรุณาด่าผมแต่เพียงผู้เดียว และผมไม่ได้ตลกเหมือนกัน ขณะที่ล่าสุดในวันที่ 3 มกราคม แบมแบมGOT7ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยโพสต์ข้อความผ่านทาง Twitter ระบุว่าให้ผมอยู่สุขบ้างเถอะครับ ผมไปทำอะไรไม่ดีให้พวกคุณเหรอครับ หลายๆ รอบแล้วทำไมคนโลกนี้ถึงเกลียดผมกันจังครับ แค่ตั้งใจทำงาน ตั้งใจใช้ชีวิตในแต่ละวันนี้ มันขัดใจหลายๆ คนมากหรอครับ ซึ่งก็มีแฟนๆ และแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจแบมแบมกันอย่างมากมาย ส่วนทางด้านพี่ชายของแบมแบมก็มีการออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง Twitter เช่นกันว่า แฮชแท็กห้องท้ายบ้านไม่ต้องซีครับ โดนแบล็คลิสต์ทั่วทุก organize แน่นอนครับสุดหล่อ อยู่ๆก็อยากลองของกับเจ้าของงานเฉย งงจัด จากนั้นก็มีการอัปเดตว่าได้เคลียร์กับคู่กรณีคนดังกล่าวแล้ว พบว่าบุคคลนี้เป็นแค่คนไปยืมแท็กจากทีมงานเข้ามาทำคอนเทนต์ ไม่เกี่ยวข้องใดๆกับงานเลย เดี๋ยวให้คนที่ให้ยืมแท็กรับผิดชอบแทน พร้อมกับทิ้งท้ายว่าตอนนี้เคลียร์กับคู่กรณีจบแล้ว ที่เหลือแล้วแต่ทุกคนต่อเลย และทั้งหมดนี้คือรายละเอียดข่าวสารของแบมแบมGOT7ที่เรานำมาฝากกัน ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ